บอกเลยแหละ
อืมยื่นบอก
สวัสดีก็วันนี้มาอยู่กับเด็กชายโกเรียน
ให้เราตรงไปก่อน
เล่นในรถก็เล่นนะ
นะ
เล่นในรถก็เล่นได้
เล่นในรถก็เล่นได้เออไอ้ก๊อต
เกม
มันมีเน็ตเข้าอ่ะ
เน็ตพ่อไงจะเน็ตใครล่ะ
อ๋อเน็ตพ่อ อ๋อเน็ตพ่ออ๋อนี่ของพ่อ ของก๊อตอะไรมีเครื่อง
พ่อหมดแล้ว
มันไม่บอกแล้วปิดแล้ว
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ออกมา
มันขึ้นฝาขึ้นไปแหละไปทางเพชรบุรีอ่ะมาใช่ว่าใช่อ่ะ
ทำไมมันนานมา
นี่เราลัดมาทางนี้อ่ะ
ไม่ต้อง
ลงมาผิดเส้นเลย
คือเราไม่ได้วัด
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่อ่ะ เลี้ยวซ้ายนี่อ่ะ
เนี่ย
ดูก็ไปดู
ขับต่อไปอีกนะเนี่ย ให้กลับรถแหละ
เขายังต้องกลับรถอีกทีนึงอีก
ใช่ กลับรถเส้นฟ้า เนี่ยเลี้ยวซ้ายกลับรถเนี่ย เห็นไหม มันทางเพชรบูรณ์
ได้ เลย
เลี้ยวซ้ายนี่ขับรถ
รถไหนวะ กลับรถไหนวะ
ตรงนี้เหรอเลี้ยวตามคันนี้เหรอคะนี่เหรอ หรือตรงไป
อืม
อ๋อ
เนี่ยมันตรงเนี้ย
เขา มีบอกเส้นทางไป
นี่ ว้าว ไม่มีอะไรดีเลย
วันนี้ขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ไอ้เพชรบุรี
แสดงว่าเราขับเลยมาเลยดิ
ไม่เราไป นั่นเราถึงเราแยกตรงบ้านแพ้วเมื่อกี้แหละมันต้องกลับรถแหละเราไม่ได้กลับแหละเส้นเดิมไปวัดแพ้วเมื่อกี้เราไปเรากลับ
อ๋อ
อาเมอร์
ก่อน
นี่กลับไปย้อนกลับไป
นี่เราไป
ไม่ได้
เราไปตั้งต้นใหม่ เราไปตั้งต้นใหม่
ซ่อน
โอ้ย้อนกลับไปขับรถไกลเลย
ได้ของด้วย ได้เป็นรางวัลออนไลน์
ไปมหาชัยเนี่ย
ไม่ไปอีกเหรอกลับไปเลือกตั้งใหม่ ตายตาย
มา
ทีนี้เข้าเส้นทางผิดแหละ
เอา
เออ
ข้าฉัน จะ ไม่เจ้าต้องยอมแพ้ข้าซะ ไม่งั้นข้าจะเก็บเชี่ย
มันใช้ไปทำบางแคนะมัน ทำบางแคเหรออะไรอ่ะ
ไปเส้นทางไหนอะ
บางแคบางแค
ร้อนเต
แล้วเรามาเส้นทางนี้ผิดแหละ
ทาง ว่าโน้ตดูได้
นี่แน่
เที่ยว
นั่งรถเที่ยวเรา
ย่อ
หลงอีก
หลังจากที่เริ่มเล่นอัพคลิปและ
แย่ พ่อแกหลงจะทีไหนก้อน
ยาวมากกว่า15 นาทีเลยก็ไม่ได้
ไอ้ก้อน
แล้วทำไมที่สองวาร์ปบ้ามาเลยสี
เดี๋ยวเวลาไอ้ก้อนขับรถได้ใช่ไหมไอ้ก้อนซิ่งเลยไอ้ก้อนขับปื้อปักเดียวเลยไอ้ก้อน
ได้ก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ยูทูบนี้ก็แปลกๆนะ เราต้องสมัครกันแล้วก็จะอัพคลิปมากกว่า15 นาที ก็จะมีปัญหา มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่แน่ ทำไมมัน เบาจัง
มาไงมา เที่ยวอ่ะ
หลงประจำมาของใจเลย
จำเลย
ทำไมต้องประตูล่มจับ ไป จุกจอดึง คือกระทืบกดโล
ไปทำบางแคถูกไหมใช่ป่ะบางแค
ทางไหนอ่ะ
นี่นะ
ไปบางแคอีก
โอ้โห
กลับใหม่หมดเลยนะ
แม่ง
แล้วกลับไปไม่ยูตอนกลับไปฝั่งนู้นแล้วไม่กลับแล้ว
ไม่กลับ
วันนี้เอา
ไปคนละเส้นทาง
มาเลย
ไปทางเส้นนู้นเส้นที่เราไปเส้นนั้นมาอะไรวะ
เซนเซอร์
เพชรเกษมแหละตรงที่หลงแล้วช่องสามเลยนะนั่นน่ะ ตรงลำพานตรงนั้นมาตรงนั้นน่ะ
ต้องเซ็นเซอร์เลย เราเล่นมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกดี โอ้ดีเลยละเกมที่มันอัพค่าพลังงาน แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ มา กำลังบูทขึ้น เย้
ถามไปตลอดเส้นทางไปไหนมาไกลหนู
เด็กผีที่ลืมหมด
ขึ้นกับสะพานนี่ลงกลับไปตั้งต้นใหม่อีก
รถเยอะมากรถเยอะมากตกเงินเยอะมาก ผมบ้านอันนี้เนี่ย
ลงไปลงมาไม่ถูกก็กลับบ้าน
มา
เออตาย
โอ้โห อันเชิญสายธนู
ทุ่งแบนในทางออกเนี่ย
นี่ต้องบอกว่าเราออกกลับมาตรงนี้
ใช่
ตอนที่เรายิงเข้าไป
ปรากฏว่าสายธนู ได้ยังไง ผมใช้ดาบไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สายธนูบ้างเพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อน สายธนูสายดาบยาวเลย
ทุ่งแบน
นี่อู้
แสดงว่าเราเข้าเส้นทางผิดเลย
เท่มากเลย ยิงนัดละ3 ดอก
เส้นทาง
ดีขนาดไหน โคตรเทพอ่ะ อีกกี่ครั้ง ปีที่3อู้ยโหดมาก ไอ้เจ๊สายธนูโหดมากเลยนะเว้ย โคตรโหดอ่ะ สายธนูโคตรโหดอ่ะไปซื้อมาแล้ว500 เพชร โหดมากๆสำหรับสายนี้ยอมรับเลย กันธนูสีส้มอัปเกรด3 ดาว
ไป 800 เมตร
ยอดติดอัญมณีเข้าไปนี้ เงียบ
อืมผมก็เหมือนเนี่ยเส้นแดง
โดนแบนแล้วเหรอพ่อ
เขาไม่บอกว่าที่ใช้อะไร
เราจะไม่ใช้ดาบอีกต่อไปเราจะใช้ธนู แต่การใช้ธนูมันก็
โอเค
ผ่านไป9 นาที ไอ้ เราไปนี่
เลี้ยวตรงนี้ไป
ยิงยิง ยิง
อย่างนั้นเมื่อกี้เราผิดเส้นทาง
ยิง ยิงยิงโดน มี
เพราะเราไม่รู้เราไม่รู้จักเส้นทาง
ไม่ สัตว์ โดน นี่ ยัง อย่าทำลายเจ้าแม่นาคี โคตรชอบเลยสายธนู
ขับเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยิงโชว์เลย
อืม
ถือว่าเจ็บ
อ๋อขับอย่างนี้ไปเขารู้นะเราไปถึงไหนถึงไหนนะใจ
ตีเจ้าแม่นาคีของข้าไม่ใช
เรารู้ GPS ตามตัว GPS
่
อ๋อ
คือมันอยู่จุดนี้ปุ๊บจะพาเราวิ่งไปหาวัดดอนหวายครับ
อ๋อ
เนี่ย
ที่เกียร์บัตตัน
นี่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะ
แอสเฟ
พวก
น
แรงงานพม่าเยอะเลยนะที่เนี่ย
เราไม่รู้ทางถ้าเรารู้ทางมันก็ง่ายแหละ
เฟน
ลงนานนาน
หน้ามาเตอร์ดีกว่า
มา
มาก็มากับ พวกไอ้แป้เนี่ยเรามาเมื่อก่อนของแป้ เราติดตามเขามาไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนเราตาม
เออเราไม่ได้มา
เจ้าฝีมือลึกลับ
เราไม่ได้ขับรถเราขับรถมาแหละแต่เราติดตามเขาไป
ว่าขออัญเชิญเจ้
ใช่ตามเข้าไป
แล้วเรากลายเป็นว่าเราไม่รู้จะไปตรงไหน
า ไม่มีทุกอย่าง นี่เจ้าโหนหัวรวบ เปลี่ยนเซตอาวุธ ล่อยิง มันโดนรัว โดนรัวโอ้โหคิดอีกทีตูม
เนี่ยอาหารทะเลมาเนี่ยเนี่ย
ก็ดี
ใครอยู่เนี่ยฟู้ดอะซอยฝันซอยอะไรเนี่ยมีเกลือเนี่ย
อ๋อ
อาหารทะเลมาใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อมาตรงนี้เหรอ
อาหารทะเลเนี่ยใหญ่นะ
อ๋อตรงนี้อ๋อก็มากรุงเทพมาเนี่ย
นี่ เล่นมานานแล้ว หนึ่งธนู เจอนี่หน่อย
เราเคยสมัครงานจากแถวนี้มาก่อนแหละมา
อายุกงจักร มา
ไอ้
ตูมตายหมด
แสดงว่าไอ้ตรงนี้แม่มันไง
รอดละ ยิงธนูแข่งกันป่ะ
โรงงานแม่มันใช่ไหม
โรงงานแม่มันอยู่ตรงนี้
อืม
ยิงแข่งกันป่ะไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่ โอ้ยถ้ามาทำงานอย่างนี้ไม่ไหวอะไกลจัง ก็หาบ้านแถวนี้อยู่ของฟัง
เขาทำงานอยู่บนเขามั้ง
ก็ไม่ได้หยุดนะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะผมบอก
ใช่
ดาบกระบี่ โอ้โหเหี้ยดาบคู่ ดาบคู่ยังฆ่ามันไม่ตาย
นี่เดี๋ยวออกถึงลำพานเลยด้วยออก ถึงลำพาน
ยิง อายุ ยายปูม ยิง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 
เที่ยวใหญ่
ไม่ตาย
เดี๋ยวมันหลงพอจะได้ไปทีนึงู
ยาย ป ม
หลงปัดจันมาแล้ว
กลายเป็นโกโก้ขัน
เป็นยังไงก๊อต
สนุก
นี่แกเอานี่ขึ้นมาแกก็ได้พิงข้างหลังสิ
ไอ้นี่วันนี้มาพ่อวันนี้ตื่นเต้นมานะ
ได้พิง
เดี๋ยวปิดคลิปกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวยูทูบไม่กูติดลิขสิทธิ์
ถ้ามากับแม่ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยอะ
อ๋อแม่เขาเป๊ะเป๊ะแล้วแม่เขาไม่
กันดีครับบ๊ายบ
ขาได้เขา
หลงอ่ะ
าย
ขี่บ่อยมั้ง
เออเขาไปบ่อย
พ่อนี่
เดิน